อ่ะพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่อยู่ในไล
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
นางเอกเม่มามานเถอะ
เพชรทุกเม็ดขอบคุณสมาชิกทุกท่านขอบคุณเอฟ
อาจารย์ตาบาจางจาน
ซีแฟนคลับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่สี่เจอกันที่นะครับวัดจอมศรี
วันนี้น่าสามารถนะ
อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี นะครับกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็
เออรักฉลาด
นะครับเจอกันในวันที่
หกเจ็ดแปดนะคะที่
หกเจ็ดแปดนะครับวันที่หกเจอกันที่ ตลาดโรงสี นะครับบางวัวอำเภอบางปะกงนะครับวันที่หกนะครับ
ค่ะ
วันที่เจ็ดเจอกันอยู่ที่เครือสหพัฒน์กบินบุรี
ค่ะ
วันที่แปดเจอกันที่ตลาด
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม เออพี่นางมึงอยู่ไสล่ะ
ตลาดนัดวัดทุ่งเสือนะครับเสือปลา
พี่นางมึงอยู่ไสลงจากห้างเลยพี่นางมึง
นะครับ
เนี่ยจังสันแล้ว
แล้ววันที่เก้าเรามาเจอกันที่
แม่บักโตนก็ได้ พี่น้องเอาอีลีเด้เอาอีลีเด้นางเอกอุ้ม
มอขอพี่น้องขอนแก่นต้องไปกำลังใจเด้อวันที่
บ้านฮัก
นะครับนี่คือเจ้างาน
เก้านะคะ
เอเอเอฟ
ช่วงนี้นะครับเจอกันกับทีมงานเพชรลำเพลินครับ
เอาอีลีล่ะมึง
ขอบคุณ
มึงจะไป
อ่าสำหรับพื้นที่ผู้ดูแลพื้นที่นะครับพี่น้องเช่า
ฝากลาบซอยไอ้ได้ละ ไปเบิ่งกันไอ้ย่างไปหาแล้วก่อน
บ้านหนองเหนือหมู่ที่สี่
กูบอกหันโทรศัพท์กันได้ละ
นะครับขอบคุณ นะครับทาง
เนี่ยเนี่ยเออ
พี่น้องหมู่ที่เก่าและพี่น้องชาวบ้านแพงขอบคุณทุกทุกท่านขอบคุณร้านค้าร้านขายขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกทุกท่านถือว่า
ไอ้จับได้ พี่ถ่ายวิดีโอนั่นนี่
วันเปิดฤดูกาลเพชรลำเพลินประจำปีพศสองพันห้าร้อย
หกสิบหกค่ะ
หกสิบหกทับหกสิบเจ็ดนะครับผ่านพ้นไปด้วยดีขอบคุณ
ก็บอได้ยือปันใดดอกนะ
และขอบคุณและขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณพี่น้องเด้อทุกภาคส่วนแล้วก็ขอบคุณลูกๆนะคะควานหมอลำเพชรลำเพลินที่วันนี้พวกเราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง หนูถ่ายดี แป๊บหนึ่งพ่อพ่อแม่แม่อย่าพึ่งเอาถ่ายเป็นรูปให้หน่อยกดถ่ายเช็คเตอร์แนวนอนเหรอคะ
สร้างสรรค์ผลงาน เมื่อนี้ถือว่าเฮ้าประสบผลสำเร็จตั้งแต่โชว์แรกจนถึงสุดท้ายนะคะไม่มีอุปสรรคขอบคุณพี่น้องกำลังใจทุกกำลังใจสำคัญที่สุดขอบคุณพี่พวงด้วยนะคะขอบ
แนวนอนนี่แหละ ไม่ อา stop วิดีโอไว้ก็ได้ แล้วถ่ายอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องตันมาที่ถ่ายรูปแก้มแดงไปเลย
ถ่ายรูปนะครับเด้อ
เอาถือให้นะครับเอา
มามา เอามาลูกๆทุกคน
ตัวคนสูงเนาะ
นักดนตรีอยู่ข้างบนน่ะ เฮ็ดโยกโยกขนาดดิ โยกข้างบนน่ะพี่
ถ่าย
มาลูกมา
ถ่ายครับพี่น้อง เอา เอาอะไรสดจี เอาจีเธอ เอา โอ้ยเนาะเจ้าก็ว่าอยากอยากอายกล้องได้เม็ดเนาะ
เอา เดี๋ยวเปล่าได้ลูก ถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อนไปใส่เบิด
มา
น้อง โอเอะ
นี่ก็ฮักคือเอาล่ะคนมากันเนาะ
น้องนี่ยังไง หลายๆคน
บอยเฉพาะเธอเลย
มาถ่ายรูปก่อนครับ
เธอบอก เธอเธอบอกคิดว่าเขาจะจีบเธออีดี เฮ้ยว่าคิดว่าตอนนี้เธอเสียวเธออีหลี
เอากระเป๋าข้างหน้า บ่งว่ากระเป๋าไผ่ บ่งของพี่น้อง
เขินเขินนางเอกอุ้มพี่น้อง
มาถ่ายรูปกันทุกคนนะคะ อาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
ไปถ่ายรูปไปเถอะ
มา
ไปจะถ่ายคู่กับเขาเก็บไว้บ้าน
วัยรุ่นพลพ เพชรลำเพลินแบรนด์ วัยรุ่นพลพ พอลำเพลินขนาดแท้
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ
รู้จักบ่ว่าเจ้า เอา วันนี้วันที่สามแม่นบ่
ปาจิโนบนปังมาก ฮะ
ใช่ละ กล้องตัวนี้นะ มาไหมลูก
สิไปตัดสีส้มแล้ว
ผู้ไทยผู้ไทยลูก มาไหมเอากล้องมา
บรรยากาศเต้นละ โอ้ดาวลูกไก่มีแต่มนมัน
มีหมันเหรอ ไม่
ไอเด้อ
ด้วยความพยายามนะคะ
เอาไว้ตีนไอเด้อ เจมี่ เจมี่ จะไหวน้องไฟจะไปนี่ อันเนี้ย จะไหวน้องไฟจะไป
ทำเป็นบ่เล่นว่าหัวเอากันที่ลีมากกูอยู่หัวหล่อเด้อวะ
เอาอีหลีบ่ได้เว้าเล่นนี่เนี่ยเขาเชียวข่อยว่าเท่านั้นล่ะ
กำลังใจน้องเนท
เอาว่าเอาก็ต้องเอาล่ะเธอมันมาขนาดนี้แล้ว
อยากเหยียดกันบ่ได้ดิคนหักกันมันต้องหักกันทั้งสองฝ่ายดิเธอ
เออเธอครับเขายอมตาบอดข้างเดียวเพื่อรักเธอไปเขาอยู่พาลงงาน โอ้ยพี่น้องว่าจะได้จับมือว่าจะได้สู้ชิงก็มีแห้งใจแล้ว
นี่สู้เดาได้พี่น้องเบิ่งเลยนี่แต่อ่างเฮาดิ
ว่าได้เตะอังเขาย่านเธออันนี้
เอ้ยเราไปถ่ายรูปกันหน่อย
เขาย่านเธออันหูฉันนี่ไงล่ะ
เอาถ่ายรูปไหม ถ่ายที่ใส่ข้างเทิงบ่ข้างล่าง อ๋อจะถ่ายข้างล่างเหรอเออได้ได้ได้มามา
ไป เอา จังสันแล้วจังสันแล้วจังไฟเป็นผู้บ่ายไฟได้พี่น้อง
มันลงมาได้เนาะฮึ เดี๋ยวจะปิดไลน์นะคะทุกคนเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ตองเจ็ดขอบคุณในไลน์นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เราค่อย
เอาโทรศัพท์เขาก็ได้กันเถอะวันนี้
มาเจอเออเอาโทรศัพท์
สวัสดีครับสวัสดีครับหลังจากเราไป ต่อนั่งอีกมาแล้ว เราก็จะลงไปถ่ายรูปกับคุณยาย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้นะครับผม คนก็กำลังเก็บนะครับผม มาถ่ายรูปก็ฟุกแม่ มาถ่ายรูปมาคุณยายอยู่ด้วยจนเช้าเลย อยู่ด้วยจนเช้าคำล่าก็กำลังเก็บของ
ผ้าเนา
คำล่าก็กำลังเก็บของจะกลับนะครับ
พระเอกเต้นผ้าเนามาก ผ้าเนาเวอร์
ถ่ายรูปไปนะครับสร้างใบตองครับถ่ายรูปไปนะครับ
สวัสดีค่ะรบกวนติดตามช่องเลยนะคะใบตองเมคอัพใบตองช่างแต่งหน้า
สร้าง สร้างคือดูแลดีเทพมือกระแดงสร้าง
เนาะ ว้าย
เอามามาครับพี่
ถ้าจะมาฉันเป็นหมีแพนด้ามันบอ
<laughs>
เอาหูดำเพื่อจะมาฉันเป็นหมอแกงพักกิเหล็กบอ
เออ เออ
เออ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศช่วงเต้ยลา
ตะของมาเข้าซ้ำไทยอยากวางน้ำเห้างานตักข้าวต้มเป็นยางมะไก่เป็นนี่ เป็นพูดกับไม่ไก่เพราะไก่จ้า
<laughs> เออ
ยางมาทั้งนี้ทับทาสะดุดขาตะของลมให้เฮาอ่อยเอาวัด
บรรยากาศตอนนี้กำลังเก็บนะครับผม สร้างกับดูแลดีที่เจ้าเบิ่งแต่เกียมนะเพียนะ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องสั่งแต่งหน้าสองร้อยแต่ว่าสีปัดแก้มเบิดกระปุกหนึง
เออ เออ
เฮ้ยไอ้สิอยาก ไอ้สิอยากดูแลเจ้าของค่ะเออ
นี่นะครับพี่น้อง
เหตุพอผายพ่อแม่พี่น้องจะได้สิมาว่าเขาอยากดูแลเจ้าของ
เออ ครับพี่น้องเราก็เก็บของเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ก็สิพาคุณยายกลับไปพักผ่อน เดี๋ยวนี้เบิ่งทรงคุณยายคือจั่งบ่สำบายล่ะพี่น้องติดอั่น เป็นเจ็บเจ็บคอแม่นบ่เจ็บคอคือจั่งอั่น ไอ เพราะว่าเนื่องจากหนึ่งล่ะคุณยาย คุณยายบ่ได้พักผ่อนเนาะพี่น้อง เทิงคนในวงก็บ่สำบายหลายคนพี่น้อง มันก็เลยอาจสิติดกัน อาจสิพาคุณยายไปหาหมอนะครับผม บ่สำบายหลาย มันฝืนร่างกายบ่ได้ มื้อนี้ฟุกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ หน้าเวที เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผม ที่ห่าลางเที่ยเพราะว่าฟุกบ่มีเสียงเลย ฟุกเฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดนั่นล่ะ พี่น้องผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มปิดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับผม เฮ็ดได้เท่าที่กำลังเจ้าของพี่น้อง เท่าที่กำลังเจ้าของเฮ็ดนะครับผมก็เมื่อยเมื่อยแรงนะครับพี่น้อง เมื่อยแต่ว่าก็สู้ เพราะว่า รู้ว่าผู้เป็นหัวหน้าเพิ่นแฮ่งเมื่อยกว่าน้อง เมื่อยเดี๋ยวสิฟ้าฝนเดี๋ยวสิคิดนำงานสิคิดอันนั้นอันนี้หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการนะครับพี่น้อง ก็เข้าใจนะครับผมก็อยากให้พี่น้องเข้าใจศิลปินพร้อม อยากให้เข้าใจ ทุกๆฝ่ายนะครับพี่น้อง ต้องมื้อนี้ต้องขอบคุณนะครับผมมื้อเปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลินต้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นบ้านฮัก เอ เอฟ นะครับผมอุ้มฟุกหรือว่าสิเป็นบ้านฮักเพชรลำเพลิน หรือว่าสิเป็นทีม เอฟ ซี แฟนคลับแม่ฮักพ่อฮักนะครับผมที่เมตตา สงสารหมอลองหมอลำนะครับผมให้ทิปให้มาลัย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆพอได้มาจุนจุนเจือครอบครัวนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามผลงานของฟุกไว้เด้อฝากพี่น้องเข้ากลุ่มบ้านฮัก เอ เอฟ นะครับพี่น้องทาง Facebook นะครับผมกลุ่มบ้านฮัก เอ เอฟ ทาง Facebook ช่องทาง Facebook เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้อยู่หน้า เพจหมอลำมักจ่มหรือว่าใต้คลิปนี้นะครับพี่น้องพี่น้องก็กดเข้าไปในลิงก์เข้าไปเป็นสมาชิกบ้านฮักนะครับพี่น้องสิเป็นทั้งกลุ่ม ไลน์ แล้วก็เป็นทั้งกลุ่ม อันนี้นะครับผมเป็นกลุ่ม Facebook นะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดอยากผูกข้อต่อแขนกับผูกได้นะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องวันที่สี่วันพรุ่งนี้นะครับผมเจอกันที่ อำเภอกุมภาวาปีนะครับพี่น้องชาวอุดร ไปพ้อกันนะพี่น้องไปร่วมจอยกันนะครับผม ไปร่วมจอยกันนะครับพี่น้องไปเจอ กันได้เลยนะครับผมพี่น้องจวดแน่นอนสคริปต์หมอลำเพชรลำเพลินปีนี้ ย่อมใจอีนะครับพี่น้อง ย่อมใจคุณยายพร้อม ห้ามื้อแล้วเป็นบ่มานอนเฝ้า ว่าสิไปอั่นธุระอยู่ชัยภูมิต่อก็คือสิบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเวลามันจ่อจันแล้ว มื้องวดใหม่จั่งสิได้ไป เพราะว่ามื้ออื่นก็ไปงานแล้วแหม มื้อนี้วันที่สามที่แรกว่าพอเปิดวงวันที่สามสิบแล้วเราสิไปอั่น ชัยภูมิวันที่ หนึ่ง ไปธุระ บัดนี้มันก็เวลามันบ่ได้แล้ว เวลามันเลยมาแล้วก็ต้องเลยไปตามเลย นะครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณขอบคุณแม่แพรวขอบคุณ สำหรับที่พักขอบคุณแม่เพ็ญศรีด้วยนะครับผมขอบคุณย่าน้อยสำหรับสูตร ตัวใหม่นะครับผม ให้กับฟุกกับน้องอานะครับขอบคุณแม่ ย่าน้อยด้วยนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านอาจสิเอ่ยชื่อบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยขอบคุณพี่มัสยาขอบคุณหลายๆคน ขอบคุณบ้านฮักหลายๆบ้านนะครับพี่น้องจั่งใดก็ฝากติดตามผลงานเด็กน้อยผู้นี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แม่นสิเมื่อยแม่นสิป่วยส่ำใดผมก็บืนขึ้นเต็มที่พี่น้องว่าแต่ ร่างกายไหวคือจั่งพี่น้องเห็นในไลฟ์สดกลุ่มปิดมื้อนี้แล้วนะครับผมเอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องมารอลุ้น ว่าสิได้นางเอกอุ้มมาเป็นลูกไผ่กาฬสินธุ์อีหลีบ่พี่น้อง ต้องให้ได้ลูกไผ่เนาะเราเนาะ นี่ครับพี่น้องสวัสดีครับ